สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายกะจักสิไปถ่ายหยังก็เลยสิมาถ่ายอัปเดตกระเทียมให้เบิ่งพี่น้อง ว่าใกล้สิลงหัวไป เบิ่งหัวก่อน นี่เด้พี่น้อง นั่นใกล้สิฮอดปีใหม่ เพิ่นก็ลงหัวพี่น้อง นี่ หัวใหญ่เติบแล้วเด้นี่ เฮาก็สิปล่อยไปประมาณจักปลายเดือนมกราไปหาเลาะ สิสิ้นเดือนปีใหม่แล้ววะ สิ้นเดือนมกรานี่กำลังใหญ่แล้วแม่นบ่พี่น้อง ปูดปูดแล้วจ้า อัปเดตกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหัวอื่นอีกก่อน เออ นั่น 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 พี่น้องจ้า นั่น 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 ลงหัวใหญ่เติบแล้วนี่ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง นี่ นี่ เออ มีหวังสิได้อยู่พี่น้อง มีหวังสิได้หัวอยู่จ้า เออ นั่นเด้ เด้ เพิ่นเริ่มแดงเริ่มอันนั้นแล้ว เป็นตาได้กู้อยู่ตอน นี่ผักชี ผักชีลาว พี่น้อง หว่านปุ๋ยไปไว้นำนี่ หลังที่ถอนไปขาย เก็บไปขาย นี่ เพิ่นก็สิแตกเป็นพุ่ม แต่มันอีหยังล่ะ เขาก็แตกคือกันกับผักกาดเลยพี่น้อง เห็นบ่ ผักชี ผักชีลาวธรรมดานี่แหละจ้า นี่ เด็ด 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 เท่าไรแฮงแตกพี่น้อง ปลูกแจมแซมไว้ได้เก็บกินนำกระเทียมพี่น้อง ได้กินหลายอย่าง นี่แหละกระเทียมยายนี่ อยู่ใกล้ๆหม่องถมดินละพี่น้อง ยายก็บ่รู้ว่าสิไปถ่ายอีหยัง วนเวียนอยู่นำฮั้วนำสวน เพิ่นก็เริ่มต้นแก่โซเซ บัดนี้ต่อไปเฮาก็สิปลูก เฮาก็สิฉีดฮอร์โมนให้เพิ่น ฉีดให้ฮอร์โมนให้เพิ่น ให้เพิ่นลงหัวบัดนี้ แต่ก็ยายก็ฉีดอยู่เรื่อยอยู่ดอกว่า เพิ่นใกล้สิลงหัว คันเฮาฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นเท่าใด เพิ่นแฮ่งลงหัวจนดินแตกนั่นเด้พี่น้อง ต้นกำลังโซเซแล้ว แสดงว่าเพิ่นสิเริ่มแก่ ยายก็สิมาเบิ่งถนนหนทางที่เพิ่นเอารถเอาหินมาลงให้เมื่อวาน เข้าฮ่มก่อนเนาะ ฮ้อน เกตก็บ่สวยปานใดดอก คนก็สิได้เกลี่ยเอา อยู่ทางนี้ก็ก้อนใหญ่ๆ คุลูกุเล อยู่ใกล้ๆหนานผักยายล่ะ เพราะว่าถม นี่มันเป็นถมดิน ถมดินตะเก่าสองรอบ สามรอบแล้ว ทั้งลูกรังอยู่ใต้ ว่ามันต่ำก็ถมอีก นี่รอบที่สามหรือที่สี่แล้วนี่ ถมใส่บ้านนี่ ยามฝนมันปัดเจิน เลอะเทะอยู่หั่นล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีแนวสิอัปเดตให้เบิ่ง เอาอยู่นำเลาะเฮียนเลาะซานล่ะพี่น้องจ้า บัดนี้สองกองนี่ก็สิอัน คนได้เกี่ยเอา เพราะว่ารถไถเพิ่นมือใหม่ มือใหม่เพิ่นเฮ็ดบ่เก่งหั้นนะ คนก็เลยต้องสิได้เกี่ยว มีงานเข้าอีกแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า